สวัสดีครับมาต่อกันที่ Rockman X6 นะครับ part 4 กันเลยดีกว่าครับ
さすがだね、イレギュラーハンターX。
ยอดเยี่ยมเลย Irregular Hunter X
僕の最高傑作まで倒してしまう。
แม้แต่ผลงานชั้นยอดของผมแล้วก็ยังพ่ายแพ้ให้กับคุณ
誰だお前は。
X ก็ตกใจฮะใครมึงเป็นใคร
僕はゲイ
ผมชื่อเกต
レプリロイドの新たな統率者。
ผู้ที่จะเป็นหัวหน้าเลพิลอยคนใหม่
レプリロイドだけの理想国家を目指す者。
และมีเป้าหมายที่จะสร้างโลกที่มีแต่เลพิลอยชั้นยอดเท่านั้น
そのために
และเพราะเหตุนั้น
過当なレプリロイドを消して。
พวกเลพิลอยเก่าคล่ำคลึถึงต้องโดนกำจัดให้หมดก่อนยังไงล่ะ
お前、
มึง
自分のしていることがどういうことか分かってるのか。
เข้าใจสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ในตอนนี้หรือเปล่าวะ
今の地球はレプリロイドなしでは復興できないんだぞ。
ถ้าโลกนี้ไร้ซึ่งเลพิลอยเลยก็ไม่มีทางที่จะอยู่ได้หรอก
分かってるさ。
ผมเข้าใจดี
今が絶好のチャンスなんだ。
เพราะงั้นนี่แหละคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
僕の理想、レプリロイドによる新たな時代を作ることができる。
ผมกำลังจะสร้างยุคสมัยใหม่ของเหล่าเลพิลอยขึ้นมาด้วยมือของผมเอง
やっと時代が僕に追いつこうとしている。
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมปรารถนาที่สุดยังไงล่ะ
誰にも邪魔はさせないよ。
และจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเข้ามาขวางแน่
X、
และ X
君の実力を特別に認めてやる。
ผมมีข้อเสนอพิเศษจะมอบให้คุณ
自慢の調査員たちを倒してしまった。
ในเมื่อคุณสามารถจัดการกับผลงานชั้นยอดของผมได้
僕の研究所へ招待するよ。
ผมก็จะบอกที่ตั้งของห้องทดลองของผมให้
もう隠れたりしないさ。
และจะไม่ซ่อนตัวหรือหลบหนีแน่นอน
たとえ死ぬことが分かっても、
แต่ขอให้เข้าใจไว้เลยนะว่า
君は絶
ความตายจะรอคุณอยู่ที่นี่ รู้อย่างนั้นแล้วยังจะมาอีกไหมล่ะ
待ってるよ、僕の研究。
แล้วผมจะรอที่ห้องทดลองของผมนะ <laughs> เอาละครับกลับมาที่ฐานบัญชาการหลักของฮันเตอร์นะครับก็ซิกนัทกับเอเลียเนี่ยก็ได้รายงานนะครับว่าพบพิกัดฐานที่ตั้งของห้องทดลองของเกตแล้วครับ คือในตอนนี้เราสามารถเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าพึ่งสิครับเดี๋ยวมันจะจบไวไป <laughs> ยังปราบบอสไม่หมดเลย แล้วก็ขอเก็บของอะไรให้มันครบก่อนให้มันสมบูรณ์ก่อนฮะและที่สำคัญเลยฮะคือซีโร่กูยังไม่ได้ออกโรงเลยในรอจนเหน็บแดกแล้วครับ ชิลโดเชลดอน มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถาบันวิจัยเลเซอร์นะครับ เป็นสถานที่วิจัยสำคัญของดร.จิมผู้ล่วงลับนะฮะ ภาคนี้ซีโร่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับก็คือรูปแบบท่าโจมตีและแน่นอนครับว่าอิมบามาก ย่อ คือถ้าให้พูดตรงๆบอกว่าดาบเลเซอร์ภาคนี้นี่มันดูเท่สุดแล้วนะเพราะว่าท่าโจมตีเนี่ยดาบมันดูเป็นรูปทรงที่เท่ขึ้นครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์การโดนฟันด้วยครับ เอเล็กอธิบายให้ฟังนะเราต้องไปยืนล่อเป้าฮะให้เลเซอร์เนี่ยมันยิง แล้วก็ ใช้แท่นกระทบนั่นนะหักเหให้ประตูเปิดนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นแบบเบเบไปก่อน โอ้ ทีนี้ฮะก็มายืนล่อเป้าให้เลเซอร์เนี่ยมันยิงมาฮะให้มันชิ่งกระถาดครับแล้วก็ไปกระทบกับประตูครับประตูถึงจะเปิดออกโย่ แล้ว เหมือนคล้ายๆแบบมี puzzle เล็กน้อยนะครับให้เราแก้ที่เนี่ย ไปเลย เราโดน <laughs> นี่เนี่ย เราโดนเส้นเลเซอร์ได้แต่อย่าไปโดนปลายมันครับไม่งั้นเราจะเสียบาดเจ็บหนักเลยทีเดียว อ้าว เดี๋ยวนะ ไอ้ตอนนั้นยังไม่มา เยอะ เยอะ นั่นแหละดีมากลูก ไม่เอาไปข้างล่างก่อนเรายังไม่มีธุระกับชิวเนอร์ครับ นี่แหละครับ นี่ก็เป็นทางไปห้องพิเศษนะฮะ ซึ่งก็ระหว่างทางเนี่ยจะมีคล้ายๆ puzzle <laughs> คือให้เราดูทิศทางที่แสงมันจะยิงไปอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แสงยิงครับไม่ใช่มึงยิง เนี่ยครับแล้วก็ให้มันชิ่งต่อมาเรื่อยๆครับไปยังจุดหมายปลายทางฮะก็คือประตูข้างหน้า แล้วก็ต้องมา ดัดแปลง <laughs> เรียกว่าอะไรดีวะ มาดัดไอ้แท่นกระจกเนี่ยครับ ให้มันชี้ไปทำให้แสงเนี่ยมันหักเหไปยังประตูนะฮะ แล้วต้องยืนล่อมันด้วยนะไม่งั้นเลเซอร์มันจะไม่หันมา นั่นแหละ ทีนี้ก็ไปล่อเป้าตรงนู้นครับ ยิงไปเลยลูกพ่อ โย่ ไปแล้วนั่นเสียงประตูเปิดแล้วครับ โอ้โห นี่แหละ ฉันมีธุระสำคัญตรงนี้แหละ อู้ นี่เป็นชุดเกราะลำตัวของ Blade Armor นะครับ ส่วนที่ยืนโบกมือหย่อยๆเมื่อกี้ก็เป็นเลเพลอยอาสาสมัครนะที่มาที่นี่ รูปร่างก็จะเหมือนเด็กหัวเกรียนป.3 นะฮะ ขอเรียกเขาว่าล็อกบอยแล้วกันเฮล เฮล นั่นแหละ มาเลยโอเคทีนี้ก็มากลั้นใจเก็บของกันหน่อยครับเดี๋ยวไอ้นั่นเกิดอีกเดี๋ยวป่วนมา โดดลงไปให้ตัวโดนหัวใจแต่ห้ามโดนหนามนะฮะ1 2 3เอ้ยโอเคครับรอดครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในมิติลับของสถาบันเลเซอร์แล้วเอ้ยที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย นี่ ไปช่วยล็อกโอ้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  เฮ้ยเงยหน้ามาก่อนดินั่นแหละนั่นแหละไปช่วยล็อกบอยอะครับ เหว โอ้อีกแล้วครับท่านย่าโอเคเริ่มชินแล้ว เฮ้ย ย่า นั่นแหละล็อกบอยล็อกบอย ดูมันไปติดกันอยู่แต่ละที่เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวสวัสดีว่าไงเพื่อน อยู่ดิเดี๋ยว มึงยิงกูเลยเหรอ เข้ามาหน่อยสิ สวัสดีครับล็อกบอย หยออ้าวเฮ้ย แล้วมาเงยหน้าอะไรตอนนี้วะ เหวเหว นี่ อีกแล้ว เลเซอร์มันยิงกันกระหน่ำมาก ไม่ยุ่งแล้ว โอเคครับ ห้องของมิติลับนะฮะซึ่งคราวนี้เนี่ยเราจะเจอแต่บอสตัวนี้ตลอดฮะถ้าเราเข้ามามิติลับนะฮะ ก็จะเจอกับไดนาโมเจ้าเก่าครับเขาก็จะเล่าให้เราฟังว่าเขามาที่นี่เพื่อสะสม Nightmare Soul ฮะเอาสะสมไว้เป็นคอลเลกชันของเขานะฮะซึ่งเขามี Nightmare Soul อยู่เยอะแยะเลยฮะดังนั้นเนี่ยเราต้องให้เขาแบ่งมั่งซึ่งถ้าเราอยากได้เนี่ยเขาก็ไม่ให้ฟรีๆหรอกครับต้อง ซัดกับเขาก่อน เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยผมไม่มีอาวุธที่มันชนะทางไดนาโมเลยฮะดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ Nightmare Soul จากเขาเลยนะครับก็ถือซะว่ามาจัดโอ้โจมาจัดการให้มันถอดไปก่อน ยังไงยังไงเอ้ยโจ เฮ้ยโอ้ มันจะเกินไปแล้ว ให้มันได้อย่างงี้สิสู้ไม่ได้เลยนะครับงั้นไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับซีโร่
じゃあな。
ก็สรุปผลด่านนะครับไอ้ Nightmare Soul เนี่ยคือไอ้ก้อนสีน้ำเงินน้ำเงินที่ตกจาก Nightmare ครับเราเก็บแล้วมันจะเป็นแต้มสะสมจะทำให้ตัวเราแข็งแกร่งขึ้นครับก็คือสามารถใส่ part เสริมได้ สูงสุดเนี่ยก็คือ 9999 ครับสามารถใส่ได้4ช่องนะครับ คราวนี้ก็ขอไปรังของ Nightmare ที่ใหญ่ที่สุดเลยดีกว่าครับนี่เลย นักล่าสมบัติครับ Ground Scaravich ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลมิวเซียมนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะเกี่ยวกับพวกวัตถุแล้วก็โบราณสถานดึกดำบรรพ์กันเลยทีเดียว ที่เห็นนี่คือเสาโทเทมนะฮะมันจะพาเราไปอีกยังมิติหนึ่งครับซึ่งมันจะสุ่มไปเรื่อยๆครับ มันจะไม่มีการซ้ำแบบเดิมแม้กระทั่งศัตรูที่เกิดในด่านด้วยครับ สวัสดี จะเห็นได้ว่าศัตรูในด่านจะมีแต่พวก Nightmare เต็มไปหมดนะฮะซึ่งทำให้เราได้ Nightmare Soul จำนวนมหาศาลจากที่นี่เอ้ยโอ้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมึงไปอยู่ตรงนั้นทำไมเล่าโอ้โห นี่เนี่ยแถมยังมี Nightmare ของด่าน Metal Shark Player มาก่อกวนเราอีกครับ พอเราทำลายเจ้ารูปปั้นนั้นได้แล้วเราก็จะถูกส่งกลับมาที่ห้องเดิมนะครับแต่ว่าเจ้าเสาโทเทมเนี่ยมันจะมีชีวิต วิธีการโจมตีของมันก็คือ ตั้งอยู่กับที่ให้เรายิงเล่นครับโอเค เหมือนเดิมครับมาเราจะไปที่ไหนไปดู โอ้ เดี๋ยวนะผมไม่ไหวแล้วผมขอเปลี่ยนปุ่มก่อน โคตรเมื่อยมือ เปลี่ยนเป็น R1 แล้วกันนะครับปุ่มชาร์จพลังอาวุธนะครับ ปวดนิ้วมากบอกเลยมาพร้อมแล้วครับ อย่าเฮย อย่าเฮยโอ้ท่านี้มีประโยชน์มากๆครับเพราะมันกวาดศัตรูทั้งฉากเลยอย่าเฮย อย่าเฮย อย่าเฮยโอ้โห เรียบร้อยแล้ว ทางสะดวกแล้ว เฮ้ยยิงทำไมเล่า ครับแล้วก็กลับมาห้องเดิมครับก็เจอกับเสาโทเทมครับนี่แน่นกมาแล้วนก เรียบร้อย มันจะมีทั้งหมด4ต้นนะฮะเสาโทเทมประจำฉากนี้ครับที่จะพาเราไปยังมิติลี้ลับโอ้เจอพอดีเลยสุดยอด นี่แหละ ชุดเกราะส่วนหัวของ Blade Armor ครับเดี๋ยวแล้วมาคุยตอนนี้ไอ้แท่นเหล็กอยู่ข้างบนเฮ้ย ให้กูขยับ ถ้าหนีบนี่จะตายเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเสียเลือดเยอะอยู่อะ โอ้อะเงี้ยเล่นกูตอนขยับไม่ได้อีกแล้วโอ้โหดง Nightmare นี่มันดง Nightmare ชัดๆ อีกแล้ว แล้วก็มี <laughs> มันคืออะไรวะ ไม้สามมิติแล้วฮะเพราะจู่ๆมันก็เกิดมาฮะเอ้ยเดี๋ยวยิงทำไม โห นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย ขวางทางอยู่ได้โอ้ <laughs> มีโดนคนจาก สวัสดีคุณแอนเดอร์สัน สวัสดีนก สวัสดีเอ้าผิดข้าง สวัสดีครับ โอเค มา มีอุปสรรคสักเล็กน้อย นี่ ถูกส่งตัวมานี่ สวัสดีเพื่อน ม่วงสเกะคุง โอ้มีแงะแท่นขวางขวางจังเลยโอ้สวัสดีโอ้โอ้ย โอ้นี่ light up โอ้โหวันนี้มากับดวงครับผมสุ่มเจอแต่ที่ดีๆนี่เรียกได้ว่าถ้าเกิดเจอประตูลับอีกนี่คือไม่ต้องไปไหนกันแล้ว แต่ไม่เจอนะฮะเพราะว่านี่มันจุดสุดท้ายแล้ว สวัสดีคุณนกครับผม โอ้ <laughs> โอเค ถึงหน้าห้องบอสแล้วครับผม main hall ด้วยนะ เป็นที่หลัก เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นนักล่าสมบัติและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณวัตถุนะฮะ แล้วเขาก็ตายห่าตอนที่ไปสำรวจแถวๆที่เราสู้กับซิกมานะครับ แล้วก็คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในฐานะนักสำรวจนะฮะ นี่ก็เป็นบอสอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะกลิ้งดิน กลิ้งไอ้เศษดินเนี่ยไปมาครับ แล้วก็มีโจมตีเราบ้างเล็กน้อย จริงๆแล้ว pattern การโจมตีของบอสภาคนี้มันมีหลากหลายมากครับ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นแบบสุ่มแล้วพอมันสุ่มมามันก็จะใช้แต่ท่าเดิมๆฮะ ซึ่งน่าเสียดายมากที่บอสมันง่อยๆไปหน่อยครับ ภาคนี้แต่ว่าจริงๆแต่ด่านทำออกมายากมากนะ จริงบอสมันควรจะทำให้มันเจ้มจนกว่านี้สักหน่อยนะฮะ อย่างไอ้นี่ก็ไม่มี <laughs> มันดูไม่ได้เท่อะไรเลยคิดได้ยังไงว่าเอาด้วงกลิ้งฟลีมาเป็นบอสเฮ้ยอะสวยอะโอ้โจโจบุ๊บ ก็ให้เราไต่เชือกเล่น ไง หินมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆโย้ย เรียบร้อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปทำงานข้ามวันนะครับแล้วเดี๋ยววันต่อมาผมจะรีบมาต่อ part 5กันอย่างรวดเร็วเลยครับ โอเคครับผมเจอกันครับ